นี่ค่ะ แล้วก็อาการปวดหัวก็จะหายไปทันทีเลยค่ะ มันจะ happy ที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ปีละหนึ่งครั้งเราต้องใช้ให้มันคุ้ม สี่พัน บาทเหลือแค่ สองพัน บาท คุณป้าตีนะคะที่พามาทำให้หายปวดหัวเลยค่ะ เวลาได้ สวัสดีค่ะ แม่นก KPK Family นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่นกทำคลิปที่จะต้องถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะ สาวๆชอบอะไรคะ ชอบการช้อปปิ้งใช่ไหมคะ แล้วการช้อปปิ้งอะไรที่ทำให้เราฟินฟินฟินที่สุด ก็คือการช้อปปิ้งที่มีการ sale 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 การเซลล์ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้แม่นกมาช็อปอะไรนะคะ ที่ทำให้แม่นกฟินฟินที่สุดเลย ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สถานที่ที่เราจะพามาก็คือที่ไหนคะป้าตี
เทสโก้
โลตัสสาขาประตูน้ำขอนแก่นนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะไปช็อปอะไรที่จะทำให้สาวๆฟินที่สุดในโลกค่ะ ต้องเสี่ยงโชคเล็กน้อยนะคะเผื่อมีโชคค่ะศูนย์เจ็ดสี่
ไปไหนนะ เออหนังหรือเปล่า
น่าจะอยู่ขวามือนะคะ เจอแล้วค่ะ อ่านี่เลยค่ะที่ที่ทำให้เวลาปวดหัวแล้วจะหายปวดเลยค่ะ เมื่อได้มาช้อปปิ้ง นี่ก็เป็นช็อป cutepress นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านที่เราจะมาทำให้เราฟินที่สุดแล้วนะคะ ก็คือช็อป cutepress นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยเราเองค่ะ อันนี้แม่นกใช้มาตลอดเลยนะคะ มีสินค้าหลายตัวเลย แต่ว่าที่ใช้ประจำเลยก็จะเป็น นี่ นะคะ ครีมกันแดดมีหลายกลิ่นค่ะ แต่ว่าแม่นกจะใช้กลิ่น Swiss Musk ตลอดนะคะ แล้วก็จะมีแบบกันแดดกับไม่กันแดด ประเทศไทยมันเป็นเมืองร้อนเราก็ใช้ที่กันแดด และที่สำคัญนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เซ็ตสามชิ้นสามร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้แม่นกมีโปรโมชั่นที่เด็ดกว่านั้นอีกค่ะ โปรโมชั่นวันเกิดค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีเงื่อนไขยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปถามน้องพนักงานนะคะ แต่ตอนนี้ขอเลือกสินค้าก่อนนะคะ น้องพี่เอา อันนี้สิบอัน จะต้องเอาให้คุ้มที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นโปรวันเกิดค่ะ เราก็มีการวางแผนเล็กน้อยในการที่จะมาซื้อของว่าอะไรที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะ ที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับผู้หญิงเราก็นี่เลยค่ะโลชั่น เราต้องทาทุกวันอยู่แล้วทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแม่นกได้อะไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องอุ้มนะคะ
น้องอุ้มนะคะ เป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะคะ เป็นสมาชิก cutepress ดีจริงๆค่ะ ก็จะมีข้อความตี๊ดๆไปหา แล้วก็จะมีน้องที่สาขานี่โทรไปบอกว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะคะอ่ามีการนี่สั่งซื้อผ่านแอปไลน์ก็มี สินค้ามีมากมายเพราะดู ที่เคยใช้อยู่มีอีกอันนึงเขียนคิ้วอันนี้สำคัญกว่า
โอ้โหนี่ใช่หมดเลยเหรอครับ
ปีละหนึ่งครั้งเราต้องใช้ให้มันคุ้ม สี่พัน บาทเหลือแค่ สองพัน บาท เดี๋ยวเราจะถามน้องอุ้มว่าทำยังไงถึงจะได้สิทธิ์นี้นะ
บิลนี้นะคะ ลูกค้าราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อาการปวดหัวก็จะหายไปทันทีเลยค่ะ ถ้าเราได้เข้าช็อปของ cutepress นะคะ หมดสิ้นมาลายหายสิ้นป้าตีรู้แล้วใช่ไหมเวลาที่แม่ปวดหัวหรือไมเกรนขึ้นต้องพามาที่นี่เลย
หมายถึงได้ช้อปปิ้งนะ
หายเลยค่ะอ่ะน้องอุ้มช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าทำยังไงเพื่อนๆคนอื่นเขาถึงจะได้สิทธิ์วันเกิดแบบนี้
ก็คือสิทธิ์เดือนเกิดนะคะ มันจะมาจากยอดซื้อสะสมที่เป็นเงินที่ลูกค้าจ่ายมากับทางร้านนะคะ ของพี่เขามียอดซื้อสะสม สองพันหนึ่ง บาทขึ้นไปนะคะ ก่อนเดือนเกิดก็คือสมมุติพี่เขาเกิดเดือนมีนาคมนะคะ ลูกค้าก็คือจะสะสมยอดเดือนเมษาเป็นต้นไปถึงเดือนกุมภาปีหน้านะคะ สองพันหนึ่ง บาทขึ้นไปเดือนเกิดก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
จุใจมากเลยค่ะ แบบ happy มากๆ แต่ก็ยังมีของที่ยังไม่พอเดี๋ยวต้องซื้อในนั้น เพราะว่าแม่นกทำไว้สองสิทธิ์ค่ะ ก็คือสิทธิ์ตัวเองกับสิทธิ์ป้าตีป้าตีไม่ได้ใช้ค่ะ แต่ว่าเรามีคนไหนในครอบครัวแล้วก็เอามาเป็นสมาชิกเป็นสมาชิกตั้งแต่นานแล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ก็คือคนในครอบครัวก็เอามามาใช้สิทธิ์ส่วนลดได้เหมือนกันลูกค้าเราก็จะมีทุกเพศทุกวัยสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะ
อืมไม่ของเขามีหลากหลายไงของมีเยอะด้วย
อื ม
สำหรับผู้ชายก็จะนี่ไง ทั้งบำรุงทั้งแต่ง มีหลายอย่าง
ของนะคะ
เดี๋ยวนี้เอ่อเขาจะมีสั่งของทางไลน์ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซื้อครบ
ทางไลน์แล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจะใช้
แล้วก็ไปส่ง ถ้าเราอยากได้คะแนนพิเศษก็ของวันอะไรบ้าง
วันจันทร์กับวันพุธค่ะเป็นวันสมาชิก
วันจันทร์กับวันพุธจะได้คะแนนเป็นสองเท่านะ
ใช่
รู้ดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่น ชิ้นที่หนึ่งราคาเต็ม ชิ้นที่สองราคานี่เลย คอลลาเจนสเปรย์เดี๋ยวนี้คอลลาเจนมีทุกรูปแบบเลยเนาะทั้งกินทั้งฉีดทั้งทา
เหมือนเอ่อ ใหม่นั่นเลยนะ
อันนี้สำหรับคนวัยอย่างอย่างอย่างเขานี่ไป
ที่ซื้อ
เด็กๆเขาก็จะใช้หน้าใสหน้าขาว อันนี้ อันนี้อะไร
ได้ค่ะ บิน
เอาบินที่ผู้ชายเลย
นี้ทอนเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้แม่นกก็สบายใจมากค่ะ ได้ใช้สิทธิ์ โปรโมชั่นวันเกิดนะคะ จาก สี่พัน เหลือ สองพัน ค่ะ เราจะต้อง ยุคนี้ต้องประหยัดและที่สำคัญคือเวลาได้ซื้อของที่มันเซลล์เนี่ยมันจะแบบ มันจะ happy ที่สุดในสามโลกเลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณป้าตีนะคะ ที่พามาทำให้หายปวดหัวเลยค่ะ เวลาได้ช้อปปิ้ง สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเราชาว KPK Family ด้วยค่ะ บ๊ายบาย